แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาอัปเดตครม.ทิ้งทวนนะคะ อนุมัติเฉียด สองแสนล้าน หลังประชุมนานร่วม หก ชั่วโมง รวม แปดสิบแปด วาระ คลิปนี้รวบรวมมาให้แล้ว มาเช็ครายละเอียดเรื่องสำคัญที่อนุมัติแล้วนะคะ อัปเดต สิบห้า มีนาคม และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ การประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ประชุมยาวนานที่สุด หก ชั่วโมงรวดนะคะ โดยเริ่มประชุมตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปเสร็จสิ้นการประชุม สี่โมงเย็นนะคะ ถือเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ และถือเป็นการทิ้งทวนโครงการที่พาเลทเข้ามาให้ที่ประชุมอนุมัติมากกว่า แปดสิบแปด วาระ รวมเรื่องเศรษฐกิจต่างประเทศ กฎหมายและการแต่งตั้งบุคคลสำคัญนะคะ โดยวาระต่างๆที่เสนอเข้ามามีเหตุผลหลักคือต้องการขอตราประทับจากครม.ที่ยังมีอำนาจเต็มได้อนุมัติวงเงินโครงการเอาไว้ให้อุ่นใจ ก่อนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะประกาศยุบสภาในอีกไม่กี่วันนับจากนี้นะคะคลิปนี้รวบรวมข้อมูลมติครม.ทั้งหมดที่เสนอเข้ามาในวันที่ สิบสี่ มีนาคม เพราะว่ามีโครงการต่างๆเสนอขออนุมัติโครงการสำคัญ มีวงเงินรวมกันมากถึง หนึ่งจุดเก้าสาม แสนล้านบาทนะคะ รวมไปถึงการอนุมัติร่างกฎหมายอีก ห้า ฉบับ และการแต่งตั้งอีก สิบห้า เรื่อง แถมยังมีโครงการเกี่ยวกับสินเชื่อวงเงินรวมกว่า หกพัน ล้านบาทมาดูว่ามีการอนุมัติโครงการสำคัญอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่ หนึ่ง ครม.อนุมัติหลักการให้บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ดำเนินโครงการโทรศัพท์เคลื่อนที่ สี่จี ห้าจี บนคลื่น เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ ระยะเวลาดำเนินโครงการ สิบสี่ ปี มีกรอบวงเงินตามโครงการทั้งสิ้น หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท สอง ครม.อนุมัติแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของจังหวัดและกลุ่มจังหวัด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด โครงการ วงเงิน สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสาม ล้านบาท สาม ครม.อนุมัติให้การทางพิเศษแห่งประเทศไทย หรือกทพ.ดำเนินโครงการทางพิเศษฉลองรัฐส่วนต่อขยาย ช่วงจตุโชติถนนลำลูกกา ระยะทาง สิบหกจุดสองหนึ่ง กิโลเมตร โดยโครงการมีมูลค่าการลงทุน สองหมื่นสี่พันหกสิบจุดศูนย์สี่ ล้านบาท สี่ ครม.อนุมัติการต่อเวลาปรับลดอัตราสรรพสามิตน้ำมันดีเซล ลงลิตรละ ห้า บาทอีก สอง เดือน ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก คาดว่าจะสูญเสียรายได้ประมาณ สองหมื่น ล้านบาท ห้า ครม.อนุมัติแนวทางการดำเนินการและกรอบวงเงินชดเชยตามโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกร สมาชิกกองทุนฟื้นฟู และพัฒนาเกษตรกรลูกหนี้ธนาคารของรัฐ สี่ แห่งนะคะ โดยจัดสรรงบประมาณ เพื่อจ่ายชดเชยให้กับธนาคารภายใต้กรอบวงเงินรวม หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหกห้า ล้านบาท หก ครม.อนุมัติเงินค่าตอบแทนนายกองค์การบริหารส่วนตำบล รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบล และเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งจะใช้งบประมาณจากรายได้ของอบต หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหกเก้า ล้านบาท เจ็ด ครม.อนุมัติหลักการของแผนงาน และงบประมาณโครงการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยผู้มีรายได้น้อยในชุมชน ที่ได้รับผลกระทบจากการพัฒนาระบบราง ระยะเวลาดำเนินโครงการ ห้า ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ วงเงินทั้งสิ้น เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบแปดจุดเก้าสี่ ล้านบาท แปด ครม.อนุมัติปรับเพิ่มอัตราเงินตอบแทน ตำแหน่งกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบรวมเป็นเงินทั้งสิ้นจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าจุดหกห้า ล้านบาทต่อปี เก้า ครม.อนุมัติให้กระทรวงสาธารณสุขก่อนนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง หกสิบเก้า นะคะ สำหรับดำเนินโครงการจัดแสดงนิทรรศการในงาน Expo สองพันยี่สิบห้า โอซาก้าเคนไซ ณ อาคารโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น รวม แปดร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปดแปด ล้านบาท สิบ ครม.อนุมัติโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ ชุดที่หนึ่ง ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.วงเงินลงทุน แปดร้อยหกสิบสามจุดสี่ ล้านบาท สิบเอ็ด ครม.อนุมัติงบกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาอุทกภัย ระยะเร่งด่วนในพื้นที่เจ้าพระยาใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน แปดสิบสี่ รายการ ภายใต้กรอบวงเงิน เจ็ดร้อยยี่สิบสามจุดห้าสี่ ล้านบาท สิบสอง ครม.อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก วงเงิน เจ็ดร้อยสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท สิบสาม ครม.อนุมัติงบกลางปี สองพันห้าร้อยห หกสิบหก ให้กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ดำเนินโครงการฟื้นฟู เตรียมความพร้อมและเสริมสร้างความเข้มแข็งสตาร์ทอัพ ภายใต้แนวคิด บี ซี จี วงเงิน ห้าร้อยสิบสี่จุดสองสอง ล้านบาท สิบสี่ ครม.อนุมัติส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม สำหรับผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรับเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อ สาม เดือน ในช่วงเมษายนถึงมิถุนายน หกหก ครอบคลุมผู้ใช้สิทธิ์ เจ็ดจุดห้า ล้านราย รวมเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท สิบห้า ครม.อนุมัติจ่ายเงินตอบแทนใบประกอบโรคศิลปะเภสัชกรขององค์การเภสัชกรรมหรืออภนะคะ ในอัตรา หนึ่งพัน บาทและ สามพัน บาท ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นไป ซึ่งสามารถประมาณการค่าใช้จ่าย ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเงินประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท ทีนี้มาดูการอนุมัติวงเงินสินเชื่อนะคะ หนึ่ง ครม.อนุมัติโครงการโคล้านครอบครัวของสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง เพื่อส่งเสริมอาชีพ แก้ไขปัญหาความยากจน ฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานราก ให้เข้มแข็งและยั่งยืนวงเงินสินเชื่อ ห้าพัน ล้านบาท สอง ครม.อนุมัติโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร ปี หกห้าทับหกหก วงเงินสินเชื่อ หนึ่งพัน ล้านบาทมาดูการอนุมัติกฎหมายสำคัญนะคะ หนึ่ง ร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินที่จะเวนคืน ในท้องที่ตำบลป่างิ้ว ตำบลสารแดง ตำบลย่านซื่อ ตำบลตลาดกรวด ตำบลบ้านรี อำเภอเมืองอ่างทอง และตำบลชัยสิทธิ์ อำเภอชัยโย จังหวัดอ่างทอง สอง ร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินที่จะเวนคืน ในท้องที่ตำบลฝั่งแดง ตำบลน้ำก่ำ ตำบลธาตุพนมตำบลธาตุพนมเหนือ และตำบลพระกลางทุ่ง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม สาม ร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินที่จะเวนคืน ในท้องที่ตำบลศรีบุญเรือง ตำบลหันนางาม และตำบลเมืองใหม่ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู สี่ ร่างกฎกระทรวงยกเว้นค่าธรรมเนียมใบอนุญาต ให้ทำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในที่จับสัตว์น้ำซึ่งเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ห้า ร่างกฎกระทรวงยกเว้นค่าอากรใบอนุญาต ให้ใช้เครื่องมือทำการประมง และค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำการประมงพื้นบ้าน รอบปีการประมง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ หก ร่างกฎกระทรวงกำหนดให้สัตว์ป่าบางชนิดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ครม.ทิ้งทวนสารพัดโครงการของหน่วยงานต่างๆ เฉียด สองแสนล้านบาท หลังประชุมนานร่วม หก ชั่วโมง รวม แปดสิบแปด วาระสรุปมาให้แล้วทุกเรื่องนะคะ